สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่อง Mr. and Mrs. Moo Style นะคะมื้อนี้นะคะออมสินพามา B&QQ นะคะ ทุกคนค่ะออมสินมาเลือกต้นไม้ค่ะ เพื่อที่จะไปปลูกนะคะป่ามาเบิ่งกันค่ะว่ามีอีหยังแน่นะคะ ทุกคนอาจจะวิงเวียนหัวสักนิดนึงนะคะออมสินก็ต้องขอโทษขออภัยหลาย ๆ นะคะป่าเฮาไปเบิ่งกันค่ะว่า เขามีต้นอีหยังที่เฮาสนใจเนี่ยนะคะ ทุกคนไป ทุกคนคะนี่ค่ะ เขาเอิ้นต้นลาเวนเดอร์นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบค่ะ ต้นกุหลาบนี่จะอยู่ที่ประมาณ9พาวนะคะ ทุกคน9พาวกว่าๆนะคะ ประมาณต้นละ200-300ค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ฝั่งทางนี้ต้นละ5พาวนะคะ ก็เอา44ไปคูณ5ค่ะ ทุกคนค่ะ ราคาของกุหลาบนะคะ ฝั่งทางนี้อิหยังนี่อ๋อนี่ข้อยก็บ่รู้เด้อต้นอิหยังนี่ ดอกเขาเหมือนดอกไอ้ผักเสี้ยนบ้านเรานั่นนะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น Red Currant นะคะทุกคน Red Currant กับไอ้ Lavender นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีสีเข้มนะคะ แล้วก็สีแบบแจ๊ดๆแหน่จั่งซี้นะคะทุกคน โอ้ นี่ค่ะ เห็นบ่คะสีแจ๊ดๆออมสินซื้อไปปลูกนะคะ เกิดอยู่นะคะ แต่ว่าไอ้ตัวสีเข้มแทงยอดอยู่นะคะ แต่ว่าตัวสีอ่อนนะทันได้แทงยอดนะคะ ไปเบิ่งกันต่อค่ะ ขอโทษหลายๆค่ะ ออมสินก็พยายามที่จะ มูฟหน้ากล้องนะคะ ให้มัน slow แหน่นะ แต่มันก็บ่ได้ slow อย่างที่ออมสินคิดนะคะทุกคน มันก็ฟึบฟับฟึบฟับแหน่นะคะ อันนี้ก็ต้นที่เขาปลูกข้างรั้วเนาะ เขาเอิ้นต้นหยังวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ นี่ต้นพุ้นที่ออมสินเอาไปปลูกนะคะ แอปเปิลนะคะ 16 พาวนะคะ ต้นในแอปเปิลจิ๋วบ่มีแล้วนะคะ ทุกคน ออมสินมาเนี่ยออมสินเห็นแค่ต้นเดียวค่ะ ที่ออมสินไปปลูกนะคะ นะมีแต่ต้นแอปเปิลแอปเปิลเนาะถ้าเป็นบ้านเราก็มีบักม่วง บักเฟียง <laughs> ส้มโออย่างมื้อนั้นเนาะที่เขาแบบเอาไปปลูกนะทุกคนอยู่นี่ก็ส่วนมากก็เป็นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลแล้วก็พรุนแล้วก็ไอ้ลูกแพรนะคะทุกคน มีไผ่นำนะคะทุกคนอยู่เนี่ยนะ เห็นบ่ค่ะ เห็นไผ่บ่ ต้นประดับ ต้นไม้ประดับเขานะคะทุกคน อันนี้เขาก็เพิ่งมาส่งนะคะ เขาทันได้แกะออกนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไผ่นะคะ ต้นไผ่ก็มีนะ มีไผ่แบบสีดำนำนะคะ ลำต้นสีดำนำนะคะเนี่ยค่ะ แต่ว่าออมสินบ่ไปปลูกนะ เพราะว่ารากมันขยายเร็วนะคะทุกคน ต้นไผ่รากขยายเร็วมากๆเลย 39 พาวนะคะทุกคน เอา 44 ไปคูณเด้อ สิตกจักบาทน้อยเนาะ ต้นไผ่นะคะ ต้นสน แล้วก็ต้นอิหยังนี่ออมสินก็บ่แน่ใจ นี่ดอกเขานะคะ ฤดูกาลนี้นะคะ เดือนกุมภา เดือนมีนาเมษาเนี่ยเขาจะวางดอกไม้หลายนะคะ เพราะว่ามันจะใกล้ซัมเมอร์ มันจะใกล้หน้าร้อนนะคะ ทุกคน เขาก็จะไปปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้นะคะ มันก็มีไอ้ที่แบบว่าออมสินชอบกับแบบบ่ฮู้ชื่อนะคะทุกคน ก็เบิ่งเอาค่ะทุกคนเอ้ย โอ้โห ดอกนี้ออมสินก็บอกว่าหอมนะคะ หอมคล้ายๆดอกแก้วอะ หอมจนเมานะคะ อันนี้ก็อิหยังว่า Evening Primrose ต้นอิหยังว่า Evening Primrose แม่นบ่วะ ต้น Primrose นะคะ เนี่ย คนละสีเขานะคะ มีหลากหลายมากนะคะ เขาชอบอากาศหนาวนะคะ ตัวนี้เอาอากาศหนาวนะคะ คือถ้าเอาออกไปตาก เอาออกไปแบบปลูกข้างนอกนี่คือแบบโอ้โหดอกใหญ่นะคะ ถ้าปลูกข้างในประมาณ 20 องศานี่ดอกบ่ค่อยใหญ่นะคะ ถ้า 3 องศา 4 องศานี่แบบโอ้นางชอบนะคะ ดอกใหญ่นะคะ Evening Primrose นะคะ กระถางนะคะ หานะคะ 4 5 20 กับ 200 กว่าเนาะ เนี่ยค่ะ ส่ำนี้นะคะ หาพาวเคาะป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กนะคะ คุณปู่คุณย่าเขาก็มานะคะ มาหาไอ้ซื้อไอ้ผัก โอ้ ซื้อดอกมงดอกไม้นะคะ ข้อยก็บ่ได้ถ่ายเพิ่นเนาะ ข้อยเกรงใจเพิ่นนะคะ เราก็ถ่ายแต่ดอกไม้เอาเนาะ มาเบิ่งค่ะ ดอกไม้ที่ B&Q นะคะทุกคน
You pick another two.
มีสีเหลือง สีชมพู สีแดง สีม่วง ชอบสีไหนก็จัดไปสีนั้นจ้า มีทุกสีนะคะทุกคน ยกเว้นสีฟ้า <laughs> สีฟ้าน่าสิมีนะ นี่นะคะ ดูซิ ดูซิ 7 พาวนะคะ มันดอกเขานะคะ จำชื่อบ่ได้นะ แต่ออมสินเอาดอกสีขาวนะคะเนี่ย 25 พาวนะคะ นี่ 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 เรามาดูนี้กันเลยเนี่ยค่ะ ออมสินซื้อนะคะ นะคะ ตาหมูจ่ายตังนะคะ งวดนี้ตาหมูจ่ายตังนะคะ ออมสินซื้อสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สีชมพูนะคะ นี่ค่ะ คือแบบแตะๆ ต่องๆ นะคะ จับนะคะ แล้วก็ข้างๆ ฝั่งข้างทางนั้นก็จะเป็นไอ้ลาเวนเดอร์นะคะ ลาเวนเดอร์ออมสินก็ซื้อไปสองกระถางนะคะ อันนี้ก็ซื้อไปสองกระถางค่ะ สีชมพูนะคะ กับสีม่วงนะคะ ออมสินบ่ได้ซื้อสีขาวนะ ซื้อสีม่วงกับสีชมพูนะคะ ไป แล้วก็นี่ค่ะ ลาเวนเดอร์นะคะ นี่ออมสินเอาไปสักสองกระถางค่ะ แล้วมาดูทางนี้ก่อนนะคะ ออมสินพาดูไปเรื่อยๆ ก่อนค่ะ แต่ว่าช่วงออมสินเลือก ออมสินบ่ได้ให้เบิ่งนะคะ นี่ดอกแมกโนเลียแม่นบ่ ดอกอีหยังวะนี่ 75 พาวนะคะ เอา 44 ไปคูณเด้อพ่อแม่พี่น้อง ต้นหนึ่งนะคะ โอ้ 44 ไปคูณนะ เขามีดอกสีขาวนำนะคะทุกคน ดอกเล็กๆ ดอกแบบกลีบซ้อนน่ะ โอ้ สวยนะคะ เนี่ยสวย กลีบซ้อนแบบสวยมากนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ มื้อนี้ออมสินกะซื้อ เนี่ยค่ะ ลาเวนเดอร์ แล้วก็ดอกโบตันนะคะ ต้นโบตันนะคะ ไปอย่างละสองนะคะ เป็นสี่กระถางนะคะ ออมสินบ่เอาแล้วค่ะ อีฟนิ่งพริมโรส เพราะว่าเคยปลูกแล้วนะคะ มันก็จะมีความเบื่อนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เขาทนอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อีฟนิ่งพริมโรส ดูสีเขาสิ โอ้ โอ้ย 39 นะคะ แต่ออมสินซื้อ 25 พาวเด้ ครั้งล่าสุดนี่ ตรงนี้ออมสินซื้อสีขาวนะคะ สีขาว ตรงกลีบมันน่ะ ตรงไอ้เกสรมันจะเป็นสีเหลืองนะคะทุกคน ออมสินซื้อ แต่เหลืองบ่ชัดนะคะ แต่มันสวย หอมหอมเบิ่ง โอ้ บ่ได้กินนะคะ และแล้วออมสินก็ได้มานะคะเนี่ยค่ะ เอามาไว้อยู่สวนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ รวมถึงไอ้ต้นลาเวนเดอร์ต้นไหนอิหยังก่อน ลาเวนเดอร์นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะต้นลาเวนเดอร์นะคะซื้อมาสองนะคะ อย่างละสองสองนะคะ เป็นคู่กันค่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะออมสินก็เสนอซ้ำนี้แล้วก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเฮาค่อยมาปลูกกันนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม เจอกันคลิปหน้าจ้า